อันผู้ให้คือกูแท้นะ
ฮักคุณทุกคนสวัสดีจ้า เนี่ย มาห่อข้าวต้มพี่น้อง ข้าวต้มผัด อันนี้ข้าวต้ม อันนี้เพิ่นผัดแล้ว อันนี้ใส่มัน ถั่วเหลืองพี่น้อง นี่ห่อแล้ว สวยงาม อร่อยด้วย มาเด้อพี่น้องมาห่อข้าวต้มซอยนะ ข้าวต้มผัดจ้ะ พี่น้องจ้า
ยายผูกเกาะ
โอ๊ยจักเป็นหยังจังแต่มีแต่หัวเนาะเงือดไหล เบิ่งข่อยได้เด้อพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวต้มใส่บุญมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเอาบุญนำกัน
บ่
เอาเอาสิไปใส่
อันนี้เด็กตองนี่ดิ
ยายสู้
เด้ ใส่มันพี่น้อง
เพิ่นมาทำคลิป
เพิ่นอัน
เพิ่นมาทำคลิปเพิ่น
อัน ถั่วเหลืองบ่
ถั่วเหลือง
ใส่น้ำตาลใส่นี่
ใส่น้ำตาลใส่น้ำกะทิ
อืม
อืม
ใส่น้ำตาลใส่น้ำกะทิ นี่ข้าวเพิ่นมุ่นแล้วพี่น้อง
อีแปงเฮ็ดจังไหนหมดพันหน่อยมันสิหนี
อืม
พูดน่ะ
ไล่มันตัวเนาะตัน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 บ่ออกบ่
นี่ละจ้าเบิ่งเอา เด้อจ้ากดติดตามข่อยนำในเด้อจ้าพี่น้อง จะฝ้าวเบื่อกันเด้อจ้า พามาเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มมื้อนี่ สิห่อใส่บุญพี่น้องเอ้ย บุญข้าวสากมื้ออื่นบ่ มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นไปวัดมื้ออื่น
มื้ออื่นไปวัด
ยายเขาซัก
เด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิตองก็เริ่มหมดไหล
จ้าสีกไปเลย <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่เบิ่งเฮาจบคลิปดอกแค่สองสามนาทีก็ดีแล้ว เนาะ
อืม
โอเค
โอเค
อืม
ข้าหมากกอกยาพวกแม่ค้า
เพิ่นห่อแล้วบ่
ญาติกัน
ยังทันได้เฮ็ดอยู่คำหมากกอกยาเมื่อนี่จังสิไปเฮ็ด ห่อข้าวต้มแล้วจังสิไปเฮ็ด บ้านพี่น้องมีบ่น้อ บุญข้าวสาก เดี๋ยวจ้าให้เบิ่ง ห่องามๆสวยๆ กินกะแซ่บพี่น้องเอ้ยหวานกะหวาน อย่างอร่อย
ตองกูน้อยหน่อยเปิง
ลูก ลูก ลูกเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เอ้าผู้หญิงบ่ว่าแม่นผู้ชาย
ผู้หญิงเด้อหั้นยาย
บ่
ผู้หญิง
อืม
บ้านแม่ยา
ว่าไว้คือเป็นตารัก
เอ้า
ยามันขาย
แท้ว่ะ
แต่
เลขบ่
ย่าบ่ขาย แม่ป้าก็บ่ค่อยซื้อ อั่น ปอแฮ่ง อั่น หัวล้อ ทรงผม ตัดโกนผมไฟอยู่
คุณตองพี่น้อง <laughs>
เออเออ
เบิ่ฟังเสียงหัวซื่อบ่ <laughs>
กูบอกไปหาหมอบ่ไปได้เก็บท้องอีแปงมียาแก้เจ็บท้องบ่
บ่จ้า
บ่มีแล้ว ไผเจ็บ
เพิ่นเฮ็ดก็เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่
อีดอน
ไปเฮ็ดจั่งใดคือสิได้เจ็บท้องกินอิหยังบ่
โอ้ยจักกูก็คือบ่เป็นหยังก็คือจะกินน้ำกันอยู่เขาก็ได้
อือ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง
ของ ของคนละอันเนาะ
ฮักคุณทุกคนสวัสดีจ้า